สวอนเอสเตทเปิดตัวโครงการทาวน์โฮมสไตล์ออฟฟิศ ChayadaBizPlace ศรีนครินทร์-อ่อนนุชทาวน์โฮม 3.5 ชั้น 44 ยูนิต 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ บนทำเลที่มีศักยภาพมากที่สุด พร้อมความโดดเด่นรอบด้าน รองรับความสมดุลที่ลงตัวของการใช้ชีวิตและการทำงาน ด้วยดีไซน์ฟังก์ชันการปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างธุรกิจของตัวเอง บนแนวคิดทำให้ลูกค้าพึงพอใจในยามซื้อ มีความสุขในยามอยู่อาศัย และมีความสบายใจในยามที่ต้องขาย ตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภครุ่นใหม่ที่มองหาการลงทุนที่อยู่อาศัยที่คุ้มค่าระยะยาว เพื่อเป็นรางวัลความสำเร็จในชีวิต เปิดตัวเริ่มต้น 14 ล้านบาท
ครับก็โครงการ ChayadaBizPlace นะครับ วันนี้เป็นวันเปิดตัวโครงการ เรามีบ้านทั้งหมด 44 ยูนิตนะครับ เป็นทาวน์โฮมสไตล์โฮมออฟฟิศนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็เหมาะสมสำหรับการลงทุนแล้วก็การอยู่อาศัย ครับผม ยังไม่ grand opening ครับ วันนี้เป็นการเปิดตัวโครงการแล้วก็ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับ เราจะมีการ grand opening อีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเด่นก็คือโครงการเป็นทาวน์โฮมสไตล์โฮมออฟฟิศนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ไปมาสะดวก แล้วก็มีที่จอดรถ สำหรับเป็นลูกค้าของผู้อยู่อาศัย แล้วก็ลูกค้าธุรกิจจำนวนมากนะครับ ก็เป็นทำเลที่ดีสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14 ล้านบาทครับ นะครับ ก็มีหลายหลายมุมหลายทำเลให้เลือก สามารถเลือกหลังที่อยู่ติดถนน ซึ่งสามารถทำธุรกิจได้ หรือว่าภายในก็ จะอยู่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจก็เหมาะนะครับ มีหลายมุมนะครับ โปรโมชั่นถ้าหากว่า จองภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็จะมีส่วนลด 500,000 บาทครับ ก็จุดเด่นก็เป็นเรื่องทำเลที่ปรับใช้ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ ทำเลที่ตั้งนะฮะทำเลที่ตั้งก็อยู่ติดถนน แล้วก็เรื่องวัสดุก่อสร้าง การที่ ใช้วัสดุอย่างดี แล้วก็เกรด A นะครับกำแพงก่อ2ชั้นทำให้มีความ ส่วนตัวในการอยู่อาศัย ผนังบ้านเราเป็นไม่ใช่ผนังบ้านของเพื่อนบ้าน เป็นคนละส่วนกันก็รู้สึกถึงความ private นะครับ ก็โครงการตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร9นะครับ ปากซอย 67 นะครับ ตั้งอยู่ติดถนนเลย ถ้า มาแถวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกครับ ใช้เส้นทาง ศรีนครินทร์แล้วก็เข้า ซอยเฉลิมพระเกียรติร9แล้วก็วิ่งตรงมาได้เลยนะครับ